ปลดล็อกท่า dip ไปกับแอดมินหญิงครับเรามาท่าที่สองเลยครับหลังจากเราวิดพื้นไปท่าแรกแล้วครับ แล้วก็จะพักระหว่างระหว่างท่านะครับพักระหว่างเซตก็คือสำหรับผู้หญิงผมว่าสองนาทีกำลังดีครับไม่เกินสามนะครับ ก็คือพักระหว่างท่าก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีสองนาทีก็ได้ครับ เราก็มาแล้วก็คือท่าที่สองเลยครับหลังจากเราวิดพื้นจริงๆมาแล้วเรามาวิดพื้นคุกเข่าถ่วงน้ำหนักครับ ทำไมเราต้องวิดพื้นคุกเข่าถ่วงน้ำหนักด้วยครับสาเหตุเพื่อว่าที่จะให้เราทำท่าวิดพื้นจริงๆได้แบบ perfect นะครับ คือพี่เขาก็ยังไม่ perfect ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับก็คือครั้งที่แล้วพี่วิดเขาวิดพื้นก็คือจริงๆอ่ะ ได้โอเควันนี้นะหลังตรงเป็นจังหวะเดียวแต่ว่าครั้งนี้ก็คือน่าจะกล้ามเนื้อน่าจะ recovery ไม่ทันนะครับก็เลยเป็นสองจังหวะครับ เนี่ยท่าที่สองก็วิดพื้น คือคือผมว่าน่าจะเริ่มเริ่มแย่นะเพราะว่าผมให้ฝึกท่าแรกก็คือ ห้าถึงหก เซตนะก็หนักเอาการนะครับมันก็ต้องฝึกหนักขนาดนี้ครับ ไม่หนักไม่ได้นะครับแต่ว่าหนักก็คือเพิ่มทีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรได้ครับไม่ใช่วันแรก ลูก train คุณก็คือ ยังวิดพื้นไม่เป็นยังวิดพื้นคุกเข่าไม่เป็นคุณไปจัดสิบเซตวันเดียว นั่นแหละ วันวันต่อไปเขาขอเขา bye bye แล้วก็ไม่มาแล้ว คุณก็ต้องดูร่างกายครับประเมินร่างกายว่าไหวไม่ไหวครับนี่พี่เขาก็น่าจะแย่แล้วครับ ก็คือมัน น่าจะมีผลก็ กล้ามเนื้อฟักพักฟื้นไม่ทันเนี่ยครับ ผมจะให้ดูแค่ประมาณสองเซตนะครับ ก็พักระหว่างเซต ไม่รู้พี่เขาพักเท่าไหร่ผมก็ผมบอกว่าประมาณสองนาทีอ่ะ เนี่ยครับแล้วก็คุยไปบ่นไปครับ แล้วก็ฝึกกันประมาณผมนะผมน่าน่าจะห้าเซตหรือหกเซตนี่แหละหกสามสิบแปดเนี่ย ห้าถึงหกเซตเนี่ย คือมัน dip ก็คือเดี๋ยวผมประเมินนะผมจะให้พี่เขาฝึกก็คือน่าจะอีกรอบหนึ่งฝึกโปรแกรมเนี่ยนะ ก็คือวิดพื้นวิดพื้นคุกเข่าแล้วก็วิดพื้นคุกเข่าไม่ถ่วงน้ำหนัก แล้วก็เราก็จะไปทดสอบท่า dip กันเลยครับ คือทุกอย่างมันมีวิธีการนะครับไป ไปทีละ step ซึ่งก็มีเพื่อน แฟนคลับบางคนบอกทำไมไม่ให้ dip เลยอ่ะทำแบบ negative อ่ะคือทำแบบ reverse ผมบอกว่า วิดพื้นยังไม่เป็นเลยวิดพื้นยังไม่แน่นเลยครับไปตะบี้ตะบันก็คือ dip เดี๋ยวพอเจ็บตัวมาเดี๋ยวคุณคุณจะพักยาวๆเลยครับ คือทำอะไรเราก็ต้องค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิดครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับ step by step บางคนก็คือเห็นคนอื่น dip ได้ตัวเองยังวิดพื้นไม่เป็นเลย แล้วไป dip ตามคนอื่นตะบี้ตะบันนั่นแหละกล้ามเนื้อฉีกได้นะครับ เราก็ไปเซตที่สองกันเลยนะครับ เราก็ฝึกคือหมดแรงทุกเซตนะครับ หมดแรงทุกเซตนะครับเป็นผู้หญิงถือว่าโอเคนะแข็งแรงนะครับ ก็ถ่วงไม่เยอะนะผมบอกพี่เขาว่าถ่วงประมาณสัก หนึ่งกิโลพอไม่ต้องไปถ่วงเยอะครับเพราะว่าผู้หญิงอ่ะเขาจะให้เน้นก็คือกล้ามเนื้อมันตอบสนองกับไอการฝึกแบบ endurance ครับฟางฟางทนทานครับ ไอผู้หญิงถ้าคนไปฝึกคุณไปฝึกผู้หญิงอ่ะคือ bodyweight อ่ะผู้หญิงฝึกได้เลยคุณไม่ต้องกลัวครับดึงข้อวิดพื้น dip squat jump ฝึกได้เต็มที่คุณแต่ถ้าคุณไปฝึกแบบถ่วงน้ำหนักเยอะๆมันไม่ได้นะครับผู้หญิงมันไม่เหมือนกับผู้ชายนะครับตอบผู้หญิงจะตอบสนองกับจำนวนครั้งก็คือ เยอะๆแบบ endurance ครับไม่เหมือนกับผู้ชายนะครับ เดี๋ยวจบเซตนี้ก็ ก็คือผมจะทำตัวอย่างให้ดูแค่สองเซตเราก็จะไปท่าที่สามกันครับก็คือท่าวิดพื้นคุกเข่าก็คือไม่ได้ถ่วงน้ำหนักครับ รอให้พี่เขา ฝึกก็คือเซตที่สองก็คือจบกันครับ ก็คือหลังมันแอนแอนสาเหตุเพราะแรงมันน่าจะพักฟื้นกล้ามเนื้อไม่ทันแล้วครับ แต่ต้องอัดให้หมดแรงจริงๆนะครับ เนี่ยครับ อัดให้หมดแรงเอาเดี๋ยวเราไปท่าต่อไปกันเลยครับท่าวิดพื้นคุกเข่าครับแต่ไม่ได้ถ่วงน้ำหนักครับ